ครับตรงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งร,ราชาอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในโอกาสวันชาติของราชาอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งตรงกับวันที่23กันยายน2566ความว่าสมเด็จพระราชาธิบดีซานนบิอับุลอา,อา,า,อด,า,อา,าดิอาระเบียกรุงบริยัต ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียหมอ่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝากพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระ,กะเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อสัมพันธไมตรีอันดีและใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรและประชาชนของเราทั้งสอง ในช่วงที่ผ่านมาความร่วมมือระหว่างกันนั้นได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและดียิ่งเช่นเดียวกันกับการเยี่ยมเยือนระหว่างกันโดยบุคคลสําคัญทั้งสองฝ่ายดังเช่นการเยื่ยกรุงริยาดของนายกรัฐมนตรีของไทยเมื่อต้นปีที่แล้วและการเสด็จเยือนประเทศไทยเป็นการตอบแทนของมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชาาอาณาจักรซาอุดิอาระเบียต่อมาในช่วงปลายปี การเยือนทั้งสองโอกาสดังกล่าวถือเป็นก้าวย่างสำคัญสู่บทใหม่ของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเราทั้งสองด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวดประเทศไทยจะให้ความร่วมมือในทุกๆด้านกับราช,ชานจากซาอุดิอาระเบียในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวให้เจริญรุดหน้าต่อไปประเทศไทยมีความยินดีที่จะมีส่วนร่วมในแผนวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบียพิศักราช2030 ซึ่งเชื่อมั่นว่าความร่วมมือระหว่างกันนี้จะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ราชอาณาจักรและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระบระมาพิไทยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชบรโรการให้คณะบุคคลเฝ้าทูลอองพระบาทดังนี้วันนี้เวลา14นาฬิกา4นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์นวังสัปพธรมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์เจษฎาแก้วกัลยาประธานกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและคณะกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์นำนายพวัชศรีสิริวัตร ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูล,ลนิธิอานานันรมหิดนแผนกเกษตรศาสตร์ประจำปี2566เฝ้าทุลอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมการผลิตอาหารณมหาวิทยาลัยนอร์ิงแฮมสหาราชอาณาจักร ศาสตราจารย์พิเศษอัธนิติดิษฐทธาอำนาจประธานกรรมการแผนกธรรมาศาสตร์มูลนิธิอานันทธรรมหิดลและศาสตราจารย์พิเศษเจรนิศวานนท์เลขานุการแผนกธรรมาศาสตร์นำนายสุภกรวิาราชรัศมีผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทรรมหิดลแผนกธรรมาศาสตร์ประจำปี2566เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขามาจิสเตอร์จูริสคณะนิติศาสตร์ ณมหาวิทยายลัยออกฟอร์ดสหาราชอาณาจักรสมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมาราชชนกเวลา17นาฬิกา28นาทีสมเด็จพระนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารี สเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การค้าสยามพารากรเขตปทุมวันโอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลและทุนการศึกษาประจำปี2566ของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลราธีเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประกอบด้วยบัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาวิชาแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลเกียรติบัตรและเข็มกลัดมูลนิธิจำนวน3คน และบัณฑิตด,ดีเยี่ยมเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มกลัดมูล,ลนิธิจำนวน31คนจากนั้นได้พระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตนักศึกษาคณะแพทยาศาสตร์ทันตแพทยาศาสตร์และเภสัชศาสตร์จำนวน10คนและมีผู้สนับสนุนการจัดงานของมูล,ลนิธิเฝ้าทุนละอองประบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อใช้ในกิจการของมูล,ลนิธิและรับพระราชทานของที่ระลึก22คน ต่อจากนั้นทรงลงพระนามาพิไทยบนแท่นปราสัญ,ญลักษณ์เปิดทิทศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิดลราธีเบศอดุลจเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่มูลลนิธิจัดขึ้นในหัวข้อสมเด็จพระมหิดลราธีเบศอดุลจเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณาสุขไทยแบ่งการจัดแสดงได้3ส่วนส่วนที่หนึ่งแสดงพระราชประวัติในรูปแบบของอ e ีบุ๊กและบอร์ดทิทศการ ส่วนที่2เป็นการให้บริการด้านสุขภาพเน้นสร้างความตระหนักเรื่องการดูแลสุขภาพป้องกันโรคและตรวจคัดกรองโรคเช่นสถาบันพระบรมราชชนกให้บริการตรวจคัดกรองโรคเบาหวานสาธิตการนวดแผนไทยป้องกันโรคออฟฟิศซินโดร,รมกรมควบคุมโรคให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่โรงพยาบาลวัดไร่ขิงให้บริการตรวจวัดสายตาส่วนที่3เป็นการแสดงผลงานการอาชีพของนักเรียนโรงเรียนวัดปทุมวันา,นารามในพระราชถัมภ์ ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระนิธฐาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการและร่วมกิจกรรมต่างๆได้ถึงวันที่25กันยายนนี้ที่แฟนชา,า่แกลเลอรี่ชั้น1นศูนย์การค้าสยามพารากอนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมใจการพัฒนาคลองแม่ขาจังหวัดเชียงใหม่ สืบสารพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคลูคลองแหล่งน้ำให้กลับมาใสาสะอาดดังเดิมคลองแม่ข่าหรือน้ำแม่ค่าเป็นลำน้ำธรรมชาติที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มาช้านานและมีความสำคัญต่อการก่อตั้งเมืองเชียงใหม่เมื่อกว่า725ปีที่ผ่านมา โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่าลำน้ำสายนี้คือหนึ่งในชัยมงคลเจ็ดประการที่พญา,ามังรายทรงใช้ในการเลือกพื้นที่เพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ความยาว31กิโลเมตรของคลองแม่ขา่าทำหน้าที่เป็นคูเมืองชั้นนอกที่ไหลโอบล้อมเมืองเชียงใหม่และเป็นทางระบายน้ำล้นลงสู่แม่น้ำปิงมีต้นน้ำอยู่ที่ลำน้ำแม่สาอ,อําเภอแม่ริมไหลผ่านตัวเมืองเขตเทศบาลน,นครเชียงใหม่ และไปสิ้นสุดปลายน้ำที่บริเวณตำบลศพแม่ขาอําเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่หากพิจารณาจากหลักชัยมงคลเจ็ดประการเหตุผลที่คลองแม่ขาได้ชื่อว่าเป็นลำน้ำสายสำคัญนั้นน่าจะเป็นเพราะการบริหารจัดการน้ำของตัวเมืองเชียงใหม่ตามสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่ซึ่งในอดีตเมืองเชียงใหม่จะรับน้ำมาจากสายน้ำที่ไหลาจากดอยสุเทพ ลงมาที่บริเวณแสงหัวลินทางมุมที่ตะวันตกเฉียงเหนือของคูเมืองเพื่อนำน,ำน้ำนั้นมาเลี้ยงเมืองหลังจากนั้นจึงระบายน้ำสู่คลองแม่ขา่าที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มกว่าและผันน้ำนั้นมาใช้ในการเกษตรกรรมหล่อเลี้ยงนาข้าวการอุปโภคบริโภคการสัญจรทางน้ำเอื่ออำนวยต่อวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวเชียงใหม่ในสมัยก่อน แล้วจึงค่อยๆไหลาตามลำน้ำสาขาลงสู่แม่น้ำปิงต่อไปนี่คือบทบาทการบริหารจัดการน้ำของคลองแม่ขาในอดีตต่อมาเมื่อจังหวัดเชียงใหม่ได้พัฒนาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการศึกษาและวัฒนธรรมของภาคเหนือส่งผลให้เกิดการขยายตัวของเมืองเชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมามีชุมชนแออัดผุดขึ้นมากมาย มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนานแน่นและมีการรุกล้ำคลองแม่ขา่าเพราแม่ขาจึงมีขนาดแคบลงอีกทั้งในบางช่วงลำน้ำแม่ขาได้สูญหายไปเพราะมีการสร้างบ้านเรือนปิดกั้นลำน้ำโดยปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นกับคลองแม่ขาสามารถสรุปได้ดังนี้ปัญหาการสร้างบ้านเรือนและถนนปิดกั้นทางน้ำทำให้น้ำไม่มีการไหลเวียนและเกิดปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝน ปัญหาคุณภาพของน้ำที่แย่ลงจากการระบายน้ำเสียจากบ้านเรือนและชุมชนและการทิ้งขยะลงคลองส่งผลให้น้ำในคลองแม่ขา่าเน่าเสียอย่างรุนแรงปัญหาลำคลองมีสภาพตื้นเขินรวมทั้งวัชพืชที่ขึ้นปกคลุมเป็นบริเวณกว้างทำให้คลองบางช่วงน้ำไม่สามารถไหลผ่านได้นอกจากนี้ยังมีปัญหาจากการขาดความร่วมมือของภาคประชาชนและผู้ประกอบการ ในการดูแลรักษาแหล่งน้ำคลองแม่ข่าชุมชนขาดความเข้มแข็งไม่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่รับผิดชอบในการนี้เพื่อเป็นการสนองพระบรมราโชาบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองต่างๆทั่วประเทศรวมถึงที่คลองแม่ข่าแห่งนี้ให้กลับคืนสู่ความใสสะอาดเพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชนจึงได้ร่วมระดมสรพพะกำลังร่วมกันพัฒนาคลองแม่ข่าให้กลับฟื้นคืนสภาพเป็นลำน้ำที่ถือเป็นชัยมงคลเจ็บประการดังเดิม จบข,ข่าวในพระ,าะาาราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ